ชราเหรอครับ
ค่ะผัดปลาชา
กบสูตรใบชรานะครับโอ้นี่อาหารบ้านๆของบางเบิดนะฮะ พี่เขา
ร้อนอย่าพิงนี้นะ ร้อนเท้านะ
ไปแทงกบมานะฮะเมื่อคืนนะครับ อันนี้ผสมกันด้วยครับ กบผสมอึ่งหรือเปล่าหรือเฉพาะกบ
ผสมกัน
อ๋อกบผสมอึ่งนะ โอ้ยหอมนะ เขาใส่ใบชราไม่ทราบว่ารู้จักกันไหมครับใบชรา คล้ายๆใบ ยี่หร่าใบยี่หร่านะถ้าคนภาคกลางเรียกใบยี่หร่า มีแต่ควันครับมองไม่เห็นภาพ นี่ทานข้าวสวยร้อนๆนะ
นั่นแหละ
แล้วมันไม่ต้องแห้งๆกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ต้องให้แห้งค่ะผัดให้แห้ง
อ๋อต้องผัดแห้งนะฮะ เดี๋ยวอีก เมนูต่อไปจะลาบเป็ดนะฮะตัวนั้นนะครับตัวนี้ นะฮะเป็ดเทศนะฮะตัวใหญ่มากครับ ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับเขาไม่ลาบหรอกฮะเขาเลี้ยงไว้ทำพันธุ์นะฮะตรงนั้น
หัวหน้า
ฮะ
หน้าไปส่งใหม่
อ๋อเดี๋ยวคืนนี้ถ้าฝนตกก็ไปแทงอีกไหมครับ
ฝนไม่ตกเนี่ย
ไม่ตกแล้วเย็นนี้ถ้าตกเย็นนี้ไปได้
เหรอ อ๋อถ้าตกเย็นนี้ไปได้
ถ้าตกเย็นมืดเนี่ยไปได้
จริงผมอยากจะไปด้วยนะแต่วันนั้นไปกี่ชั่วโมง
ไป 2-3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง โอ้3 ชั่วโมงนะครับได้มา10 โลนะฮะโอ้เขาได้เยอะนะฮะเพิ่งจะมาทำวันนี้นะครับ วันนั้นผมก็จะขอเขาไปด้วยเขาไม่ให้ไปนะฮะเขากลัวเดินตามไม่ทันเขานะฮะ ก็เลยอดถ่ายนะครับ ก็เลยมาเห็นตอนที่เขาทำพอดีเลยนะครับ น่าทานมากครับอันนี้เขาใช้
นี่เมื่อกี้มันมานี่
เตาถ่านนะฮะ
ตอนที่สับอยู่
เดี๋ยวผมต้องชิมด้วยนะ
เออได้
เดี๋ยวสักครู่ฮะสักครู่ครับ อ๋อสับละเอียดเลยนะ
สับละเอียด
แล้วเครื่องในเอาออกไหมครับ
เอาออกค่ะ
เอาเลย
เอาเครื่องในออกด้วย
ฟักออก
กบ ผสมอึ่งนะฮะ <laughs> ไม่ทราบว่าเรียกเมนูอะไรครับพี่ มีชื่อเมนูไหมฮะ
หมดไปละ
อ๋อกบผสมอึ่งผัดใบชะลานะครับ
เขาเพื่อเท้าไว้นี่เองเนี่ย จะเอาอะไรล้างออกเนี่ยทีเนี้ย
กินเลย
แบบ
นั่นน่ะชิมได้
นะ
ชิมได้นั่นน่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับยัง
อ่ะชิมที่พอดียัง
เหรอ
เออ
นี่พี่เข้าใจดีให้ชิมนะครับ อันนี้ยังไม่มีใครชิมเลยใช่ไหม
ยัง
แล้วผมจะรู้ไหมว่ามันจะพอดีไหมโอ้ยควันดูควันครับ อันนี้แอบ มาตีท้ายครัวเขาเลยนะฮะหลังบ้านเลยนะครับวันนี้ แป๊บนึงครับ พี่บอกว่าเค็มไปนิดนึงฮะ
เห็นไหม
เค็มไปนิดนึงแค่ยากอะถ้ากิน
เดี๋ยวข้าว หน้าพอดีไหม
อ๋อกินกับข้าวใช่ไหม
ใช่กับข้าวพอดี
อ๋อถ้ากินกับข้าวโอเคนะ
เพราะมันนี่มันจะเค็มเครื่องแกงไง
อ๋อ เขาเครื่องแกงตามเองหรือว่าซื้อครับ
ซื้อแล้วก็ตำกระเทียมตำพริกสดปน
แต่ว่า เพราะนี้ไอ้น้ำปลาจะไม่ใส่
อ๋อ
ตำกระเทียมตำพริกสดแล้วก็ตำพริกไทยใส่
มันก็เริ่มมันก็โอเคแล้วนะกบผสมอึ่งนะเดี๋ยวผมจะชิมหมดกระทะไม่ทราบว่าจะว่าผมหรือเปล่านะครับ ที่มีคำนึง ชื่อพี่นนท์นะพี่นนท์ก็เป็นช่างนะ ช่างรับเหมาก่อสร้าง ที่เขาชอบดื่มเบียร์เป็นชีวิตจิตใจนะครับ
เอาไปเอาแต่ถุงไปกินบ้างไง
อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs>
อุ้ยวันนั้นได้ตะกรวดมาด้วย
ไปตะกรวดมันด้วย
ตัวได้ตะกรวดแหละไอ้อึ่งกับกบถึงจะไม่ได้
อ๋อวันนั้นได้ตะกรวดมาด้วยตัวใหญ่ไหม
<laughs> แต่ได้ตะกรวดแล้วก็กลับเลยอะ
4 โลนะ
อ๋อ
แต่ได้ตะกรวดแล้วกลับเลยอะไม่หาต่ออะ
ได้ตะกรวด ผู้จับได้อีท่าไหนอ่ะ
ดีดนะฮะ
วิ่ง
หนังติ๊กดีด
เหรอเก่งนะ หากินเก่งนะเขาไปหากินนะครับ หากบหาเขียดกินครับบ้านนี้ <laughs> พอดีไปได้ตะกรวดมาวันนั้นก็เลยกลับเลยได้อึ่งมาไม่กี่โลนะครับวันนั้น โอเคนะครับผมครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ อร่อยดีครับ